เพิ่งได้บอร์ดมาใหม่ครับ พอดีมันเสีย เดี๋ยวเปลี่ยนบอร์ดครับ ตอนนี้กำลังลองดูว่าบอร์ดเก่ากับบอร์ดใหม่เป็นไงบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi เข้าโปรแกรมในมือถือครับ แล้วก็มีรีเลย์ช่วยตัวหนึ่ง บอร์ดคนละรุ่นนะครับ บอร์ด อันนี้ตัวใหม่ ตอนนี้เปลี่ยนบอร์ดใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้บอร์ดใหม่ที่ได้มาวันนี้ อันนี้บอร์ดเก่า นี่บอร์ดเก่าครับ ทีนี้เราจะเชื่อมต่อเป็นเนี่ยครับ Wi-Fi อยู่ที่ไหนก็เปิดได้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ สามดอกนี้ ดอกใหม่ครับ ส่วนตัวนี้ดอกเก่าครับ เราจะจูนเข้าบอร์ดใหม่ครับ เดี๋ยวมาจูนกันเลยครับ เริ่มกดปุ่มจูนครับ จูนรีโมทเข้ากับบอร์ดใหม่ครับ ถ้ามีเสียงติ๊ดแสดงว่าเข้าแล้วครับ จูนได้แล้วครับ ต่อไปการทดสอบแบบ Wi-Fi นะครับ นี่ครับ มาที่นี่เลย โปรแกรมนี้เลยครับ นี่ จะมาพร้อมกับตัวนี้ครับ ซึ่งเราต่อไว้แล้ว ตัวนี้ทำเป็นรีเลย์ไว้ครับ เพื่อไม่ให้สวิตช์ผ่านมันสึกเร็วครับ ใช้รีเลย์ช่วย มาลองกันเลยครับ พอเปลี่ยนบอร์ดใหม่แล้วมันจะเป็นยังไง เข้ามาแล้วครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับ กดสองครั้งครับ หยุด แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ จะเปิดมาให้ครับ นี่ครับ
ไม่ใช่เฉย
ทีนี้อยู่ที่ไหนก็เปิดประตูบ้านได้ครับผม อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ